ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปัญหาใหญ่ครับ ตอนแรกว่าวางบ่อไว้หน้าบ้าน สำหรับเลี้ยงปู เลี้ยงหอย แล้วก็เลี้ยง โคโลคาเซียนะครับ พืชตระกูลที่ต้องอยู่ในน้ำ เป็นดีอะไรอย่างเงี้ยเสีย แผนแรกๆก็คือเดี๋ยวบ่อซีเมนต์นะครับ มาวางแล้วก็เลี้ยงหอยข้างต่ำก็เป็น โคโลคาเซีย แต่ที่นี่ วางไม่โดนหลายครับ คุณหญิงมันเปลี่ยนใจครับ อยากเอาวงบ่อนี่ไว้ข้างหลังบ้าน เอาเขาก็ตามใจไปที่นี่ ตามใจเสร็จแล้ว ลองเอาลอก เอาขาลอกตัวเก่าครับ ตัวเก่า มาลองยกเบิ่งครับ อันนี้คือ ขาลอกตัวเก่าที่ผมยกให้เบิ่งนี่ครับ วงบ่อนี่ขนาด ใหญ่เลยครับ ขนาดใหญ่เลย อันซ้ายนั่นคือขนาดวงบ่อปกติที่เพิ่นใส่ในโถ บ่อซึม บ่อเกลอะ อันขวานั่นคือวงบ่อที่ซื้อมาใหม่ครับ ปัญหาคือใส่ลอกตัวเก่า ขาลอกตัวเก่าเนี่ย มันแอ่นครับ มันทรงรับน้ำหนักบ่ไหว ถามว่ามันยกขึ้นได้บ่ยกขึ้นได้ แต่มันแอ่น มีโอกาสเสี่ยงที่เกิดอาการ แบบว่าหักหรืองอ นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรื้อครับรื้อไปเลย รื้อลอกตัวเก่านะครับ ตัด ขาค้ำออก นะครับ ตัดขาค้ำออกเบิดเลย แล้วก็อีตัดนี่ออก เฮ็ดเป็น สองขาครับสองขาประมาณว่า อ้าวบ่มีอย่างเนาะ ประมาณ สองขาค้ำนี่สิครับ ปึ๊บ แล้วสามเหลี่ยม ทั้งเทิงก็เป็นตัวลอกครับทั้งเทิง ประมาณนี้ครับอันนี้เป็น ค้ำแล้วนี่ก็ค้ำ มันนี่ซอยให้ รับน้ำหนักได้หลายขึ้นประมาณนั้นครับ ก็คือเดี๋ยว ผมมีเศษตัวนี้เหลืออยู่สองขาพอดีครับ มาเสริมกับตัวเก่าที่มีอยู่ เสริมตัวเก่าที่มีอยู่ครับ แล้วก็เอาเศษเหล็กมาต่อเชื่อมให้เป็นรอก ขาค้ำรอกครับก็อีซอยให้น้ำหนัก รับน้ำหนักได้หลายขึ้น ตอนแรกนั่นผม ตัดสองท่อนนี้ออกสำหรับเอาไว้ เคลื่อนที่ครับ แต่ปัญหาคือพอตัดออกแล้วความแข็งแรงมัน รับน้ำหนักมันอย่างมันหน่อยลงครับ พยายามทุกอย่างแล้ว นะครับ ก็เลยเอาเชื่อมกลับคืน เชื่อมกลับคืนกับแปะเหล็กตาบเข้าไป อันนี้เพิ่งแปะครับเสร็จใหม่ๆลองมายกเบิ่งมันก็บ่ได้ครับ มาแอนลงเพีย มาแอนลงตรงช่วงกลางแอน โกงเลยครับก็เลยเฮ็ดใหม่ นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นจั่งใดผลสำเร็จของงานเป็นจั่งใดเนาะเบิ่งกันเด้อครับ นี่ก็คืบหน้าไประดับหนึ่งแล้วครับ จากเมื่อวานนี่ อัปเดตงานครับ กำลังเชื่อมขาอยู่นะครับเชื่อมขาอยู่ สองขาเด้อโอเคกำลังเชื่อม แล้วก็มาปิดท้ายตรง ขาตั้งเขาตรงนี้ นะครับขาตั้ง ความแข็งแรงก็หลายขึ้นนะครับก็คือเป็นการ เหล็กก็ไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อใหม่ แต่เป็นการปรับของเก่า ที่มีอยู่ นะครับอะแดปเอาปรับเอานะครับ ของเก่าที่เลื่อยออกเมื่อวานนี่เป็นทั้งเป็นห้อยอยู่ อันนี้กำลังเชื่อมขา เชื่อมมองงามนะครับแต่ว่า ก็ถือว่า พอไปวัดไปว้าได้นะ เป็นการอะแดปของเก่าครับ ครับมื้อนี้ก็ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ คิดว่ามื้ออื่นก็น่าอีแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทดสอบว่า รับน้ำหนักได้ดีขึ้นบ่อีแอนบ่ตอนนี้ยังเป็นเหล็กเก่าเบิดนะครับ ยังไม่ได้ใส่เหล็ก2ท่อนที่ว่านี่เลยนะครับเป็นเหล็กเก่าอยู่เบิ่งมื้ออื่นก่อน ยังเป็นเหล็กตัวเก่าที่เอามาเสริม นะเอามาเสริม อันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับ ยังเชื่อมบ่แล้ว อันนี้ยังเชื่อมบ่แล้ว ยังเฮ็ดเป็นโค้งไว้อยู่ แล้วก็มื้ออื่นนี่เชื่อมให้มันแล้ว มื้ออื่นเชื่อมแล้วก็อีหน้าประมาณช่วงเช้าแล้วก็ ทดสอบเบิ่งครับ ว่ามันนี่มีความแข็งขึ้นปานใดหลักๆก็คือ ตัดเสาเก่าออกนะครับเสาเก่าที่เป็นเสาเดียว เฮ็ดเป็นสองทางตอนแรกมันเป็นเสาเดียวครับ ยาวลงมา แล้วน้ำหนักเอาไหวก็นี่ก็เฮ็ดเป็นสาม สี่ขานั่นแหละแต่ว่าเป็น สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับ แสงได้บ่ แล้วก็ยาวลงมา ทางลงมานะครับมืออื่นตอนบ่ายนี่ได้เริ่ม ทดสอบว่าน้ำหนักที่รับได้อีประมาณใด อีสามารถยก วงซีเมนต์นี่ ขึ้นได้บ่นะครับ หลายๆคนบอกว่าเป็นอย่างคือไปเฮ็ดไอ้รอกสามขานะครับผมใช้วิธีการดัดแปลงในสิ่งที่มีอยู่นะครับ การเฮ็ดรอกสามขาผมต้องไปหาซื้อท่อ ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ นะครับ ร้านขายของเก่าผมไปหาแล้วบ่มีครับ บ่มีเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้ออีไปหาครับ ไปหาซื้อท่อที่มันท่อประปานะครับจะเป็นท่อเหล็กนะครับให้มันใหญ่กว่านี้ แล้วก็อีเฮ็ดเป็นรอกสามขาสามขาคือเฮ็ดเป็นแค่ปอกมันซื่อ ปอกไว้ซื่อแล้วก็เอาไม้ไผ่เสียบนี่อย่างเสีย เฮ็ดไว้สำหรับเคลื่อนย้ายนะอันนี้ อยู่บ้านนะครับเอาไว้อยู่บ้าน นะครับ สำหรับขนของขึ้นรถขึ้นหยังเอาของลงรถนะครับของหนักๆของใหญ่ๆมื้ออื่นเขามาเบิ่งกัน ครับปัจจุบันนี้เขาก็อีมา ทดสอบรอกนะครับทดสอบคานที่เขาเฮ็ดขึ้นมานะครับ เป็นการ DIY ปรับแต่งจากของเก่า จากเศษเหล็กที่เหลือนะครับก็อีมีหอยปุบปุปะปะหน่อย ทดสอบเบิ่งครับว่ามันนี่เป็น ไปได้ยังไงแล้วก็ มีจุดบกพร่องอย่างบ่ที่ต้องปรับแต่ง ไปเบิ่งกันครับ ฐานะตอนนี้ก็ยังบ่มี หอยแอนนะครับ ยังบ่มีแอนบ่มีโกงครับตอนนี้ แต่ว่า รอกสามขาเนาะขามันสั้น ช่วงขามันสั้น มันต้องเฮ็ดให้จุดที่มันดึง อยู่ศูนย์กลางของขาระหว่างขา คันเอียงไป ล่นไปจักน้อยเนี่ยผมเปิดจุดดึงตรงเนี่ยตรงเสือกเนี่ยครับ เสือกขึ้นเทิงเนี่ยมันต้องอยู่ระหว่าง มันต้องอยู่ระหว่างขาสองข้างนี่ครับ มันนี่ล้ำมานี่ก็บ่ได้หรืออีล้นมานี่ก็บ่ได้เพราะว่า ไอ้ เป็นผ่าศูนย์กลางของขาเนี่ยครับ ขาระหว่างสองขานี่ ตรงนี้นะครับไปถึงตรงนั้น มันแคบ พอมันแคบแล้วมันนี่ล่มครับ อันนี้คือจุดด้อยจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าถามว่า ถือว่าเฮ็ดงานได้ครับ <coughs> เดี๋ยวอี ไปเรื่อยนะครับทายไปเรื่อย ว่า มันเป็นทรง ทายไปเรื่อยนะครับทายไปเรื่อยเบิ่งว่ามันนี่เป็นทรงใด ก็สรุปว่ารอกตัวนี้นะครับเฮ็ดงานได้โอเคครับ บ่ถือว่าขี้ร้าย สำหรับ การยกน้ำหนักนะครับ จะเป็นที่พอใจบ่โก่งนะครับจากปัญหาเก่าที่ขาโก่งนะครับ ขาด้วยโก่ง ตอนนี้บ่โก่งแล้วนะครับ บ่โก่งแล้วนะ ดัดแปลงจากรอกตัวเก่าด้วยครับดัดแปลงรอกตัวเก่า ขาตั้งรอกนะครับ รอกตัวนี้ รับน้ำหนักได้3 ตันนะครับ รับน้ำหนักได้3 ตัน แต่ก็บ่เคยยกถึง3 ตันเทียดอกเพราะว่า ขาบ่ไหวนะครับขารอกตัวนี้บ่ไหว ตอนนี้ก็อีทาสีกันสนิมไว้ครับ ก็ถือว่าภารกิจลุล่วงไประดับหนึ่ง ยังเหลือตอนที่เอาท่อลงครับที่นี่ ก็ยากแน่นอนนึงเพราะท่อนี่มันก็ ยังว่าแหละ มันใหญ่ครับผมเอาบ่อยู่มันหนัก ก็ต้องไปหาวิธีกันก่อนนะครับว่าเฮ็ดจังใด ภารกิจนี้ก็ถือว่าโอเคครับลุล่วงไปด้วยดีสำหรับคลิปการเฮ็ดขารอกครับ ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านบ่ขี้ร้าย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ